สวัสดีค่ะ เอฟ ซี เอฟ ซี แฟนช่องของโจพารวยค่ะ คลิปนี้ คลิปนี้จะนำเสนอเนาะค่ะ มานำเสนอแนวทางฮานอยเนาะค่ะ ฮานอยของ อาจารย์ปริศนาโคราชค่ะ ของงวดวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ดเนาะค่ะ อาจารย์ส่งมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ ฮานอย อันล่างเด้อค่ะ แม่นบ่ ฮานอยนี่ค่ะฮานอย ฮานอยอันล่างนี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ ศูนย์หนึ่งสอง หนึ่งศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์สอง รูดหนึ่งค่ะ เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวจะลอกลงให้นะคะ ลอกให้เบิ่งเนาะค่ะ จะได้ตัวใหญ่ๆ เน้นรอบปกติเนาะค่ะ งวดวันที่ ยี่สิบสอง ทับสอง ทับหกเจ็ดเนาะ ของวันนี้ช่วงบ่าย เน้นรอบ อันนี้อาจารย์ก็เน้นรอบปกติคือกันเนาะค่ะ วิ่งรูด เน้นรอบปกติค่ะ รูดหนึ่งค่ะ ศูนย์หนึ่งสองค่ะ อุ้ย สองตัวมี หนึ่งศูนย์ค่ะ หนึ่งสองค่ะ ศูนย์สองค่ะ หน่อยหางเนาะค่ะ มีสามชุด มีสามชุดตลอดนะคะ ของ อาจารย์ปริศนาโคราชเนาะค่ะ ของวันนี้เด้อค่ะช่วงบ่ายค่ะ ฮานอยเน้นรอบปกติค่ะ เน้นรอบปกติ วิ่งลูดกันเนาะรอบปกติเด้อค่ะ อาจารย์ไม่ได้เน้นรอบอื่นเนาะค่ะ เน้นที่รอบเดียว ทุกโตเอาทุกโตแล้วค่ะสามหางหนึ่ง เอาเฮ็ดตรงๆเลยเด้อ เอฟ ซี แฟนช่อง ที่ ตีมากค่ะว่า อ่าวางไม่ตรงเนาะค่ะ <laughs> กับปรับปรุงแก้ไขให้เด้อ ปรับปรุงแก้ไขให้แล้วเนาะค่ะเอา เห็นบ่ค่ะชัดเจนเนาะค่ะเนาะ อาจารย์ปริศนาโคราชเนาะค่ะฮานอยของอาจารย์ปริศนาโคราช สำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะชื่นชอบติดตามอาจารย์ปริศนาโคราชอยู่กับ นี่ค่ะ ฮานอยเนาะค่ะ อันนี้แนวทางฮานอยของวันยี่ที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดค่ะ แต่ว่าเลขรัฐบาลอาจารย์เข้าเข้าดีค่ะเลขรัฐบาลเนาะงวดแรก ที่แอดทำ ออก รัฐบาลไทยกับเขาที่เก้าหาเนาะค่ะอันนั้นพูดถึงรัฐบาลไทย อาจารย์ให้มาแค่ตัวเดียวนึงเนาะค่ะ สามสามมีสามตัวเนาะแล้วก็มาซ้อยออกเนาะมาตัดออก พอมาตัดออกแล้วก็โอ้ไผโทรมานะ ลุงติ่งนะนี่ ลุงติ่งสวัสดีค่ะ อันอันอันกำลังอัดคลิปอยู่เดี๋ยวอันอันโจโทรกลับเด้อลุงติ่ง อัดคลิปฮานอยให้เพิ่นอยู่ ค่ะพอดีลุงติ้งเพิ่นโทรมาหาเนาะ มาคุย คิดฮอดอยู่ดอกลุงติ้งก็ได้เดี๋ยวจังสิโทรหากันเนาะเดี๋ยวอัดคลิปฮานอยของอาจารย์ปริศนาโคราชให้ เพิ่นก่อนค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันสิบ่ทันเนาะค่ะ รอบบ่าย อ่า เน้นที่ปกตินี่สิออกอยู่ประมาณหก หกโมงครึ่งเนาะค่ะปกติออกหกโมงครึ่งพิเศษออกห้าโมงครึ่งเนาะ แล้วก็ วี ไอ พี ออกหนึ่งทุ่มครึ่งค่ะ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้ส่งเสริมด้วยค่ะไม่ได้ส่งเสริมให้เล่นการพนันด้วยค่ะไม่ได้ชักชวน ส่งเสริมให้เล่นการพนันนะคะแต่ว่าแนวทางเนาะค่ะเพิ่นก็มีเอาไว้ให้เบิ่งเนาะค่ะวิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะชอบก็ตามบ่ชอบก็ผ่านเนาะค่ะ ชอบอาจารย์ท่านไหนเนาะค่ะ แนวทางฮานอยแนวทางอ่าเพื่อนบ้าน ฟังโค้งขามโค้งลาวพัฒนาเนาะค่ะแล้วก็รัฐบาลไทยชื่นชอบอาจารย์ท่านไหนก็ตามอาจารย์ท่านนั้นเนาะค่ะเนาะ แอดขอกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์ให้เนาะค่ะเป็นกำลังใจให้โจพารวยมาด้วยดีตลอดเนาะค่ะบ่ดีบ่บ่ถูกใจตรงใดก็ติติงมาเด้อค่ะแอดก็พร้อมที่จะปรับปรุงตัวเองเนาะค่ะ ให้ทันสมัยให้ทันยุคให้เฮ็ดสิเฮ็ดให้ดีที่สุดเนาะค่ะสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านคุณพ่อคุณแม่ ผู้ที่เพิ่นบางครั้งเพิ่นก็สิว่าตัวเล็กไปเพิ่นก็สิสายตาเพิ่นก็สิมองบ่เห็นเนาะค่ะแอดก็สิพยายามปรับปรุง ให้ดีขึ้นเนาะค่ะแต่ว่าแอดคอมแอดเสียแล้วค่ะคอมแอดกำลังซ่อมอยู่ก็เลย บ่ได้เอาไปพิมพ์เนาะค่ะบ่ได้พิมพ์ตัวเลขก็จำเป็นเลยต้องเขียนเนาะค่ะ จำเป็นต้องมานั่งเขียนให้ค่ะมันทันใจด้วยค่ะสะดวกรวดเร็วเนาะค่ะ คอมแอดก็ไปซ่อมอยู่ <laughs> ซ่อมอันบ่ทันแล้วอยู่เนาะค่ะ ก็ขอกราบอภัยเด้อค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องคนใดที่พูด แอดอาจจะพูดบ่ถูกใจเนาะค่ะ พูดไม่ถูกใจหรือพาดพิงถึงใครโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ แต่ว่าบ่ค่อยมีดอกค่ะแอดก็บ่ค่อยได้พาดพิงถึงไผค่ะเพราะว่าแอดก็สิ อยู่ในกรอบของตัวเองเนาะค่ะ ก็จะสำรวมในระดับหนึ่งก็ ระมัดระวังคำพูดคำจาของตัวเองคือกัน ก็ขอกราบขอบพระคุณเด้อสำหรับคนที่ให้กำลังใจแอดเนาะค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความโชคดีค่ะให้เฮงๆปังๆคนที่ติมาก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะที่ติมาติเพื่อก่อเนาะค่ะ ค่ะ ก็ตามนี้เนาะค่ะ เอฟ ซี ก็ขอให้เฮงปังๆเด้อ อันตัวเลขของอาจารย์ปริศนาโคราชยี่สิบสองธันยี่สิบสองกุมภาเนาะค่ะ ของมื้อนี้ล่ะช่วงบ่ายเนาะค่ะสองเดือนสองหกเจ็ดฮานอยเน้นรอบปกตินี่ฮานอยเน้นรอบปกตินะคะรูดหนึ่งเม็ดเดียวเนาะค่ะ เข้ากับเข้าอาจารย์ว่า รูดหนึ่งเม็ดเดียว ศูนย์สามตัวมีศูนย์หนึ่งสองหนึ่งศูนย์หนึ่งสองศูนย์สอง เอารดมีหน่อยหน่อยหางฟันไปทุกตัวนั่นแหละค่ะ ก็ขอให้ เอฟ ซี แฟนช่องมีโชคมีลาภลาภมีหมานสุผู้สุคนแห้งๆปังๆรวยๆเด้อมื้อแรกนี่บ่าย กับอ่าตัวเลข ช่วงบ่ายเนาะค่ะ รอบห้าโมงครึ่ง เน้นฮานอยปกติค่ะ แต่อาจารย์บอกว่าให้เน้นฮานอยปกติคันสิเอาไปน้อยอื่นก็ตามใจเนาะค่ะ บ่ได้ห่วงได้ห้ามบ่ได้ห่วงบ่ได้ห้ามเนาะค่ะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภมีหมานสุขสุขคนแห้งๆปังๆรวยรวยรวยค่ะกับแนวทางของอาจารย์ปริศนาโคราช ช่วงบ่ายมื้อนี้เนาะค่ะ กดไลค์กดแชร์ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะ ขอกราบขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์ให้ถึกรางวัลที่หนึ่งถึกรางวัลใหญ่ๆซื้อรัฐบาลไทยก็ให้ถึกให้เข้าให้โดนเฮงๆปังๆมันๆรวยรวยรวยค่ะก็ขอกราบขอบคุณเด้อสำหรับแนวทางอ่าฮานอยแนวทางตัวเลขของอาจารย์ปริศนาโคราชที่ให้แนวทางมาเนาะค่ะขอกราบขอบพระคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะอาจารย์แล้วก็แต่ว่ารัฐบาลไทยก็ลงไปแล้วเนาะค่ะของอาจารย์ปริศนาโคราชก็จะเหลือแนวทางลาวค่ะ ลาว มืออื่น มืออื่นวันศุกร์เนาะค่ะเดี๋ยวแอดก็สิถามอาจารย์เพิ่นส่งมาให้ก็สิฟ้าวลงให้เนาะค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะเฮงๆปังๆมันๆค่ะสุผู้สุคน